คลิปนี้ไอโนเนมถือกำเนิดขึ้นเพื่อมาเกิดเป็นลูกเจี๊ยบตัวหนึ่งมุ่งหน้าเป็นไก่ขั้นเทพการผจญภัยของโนเนมเป็นไงไปดูกันเลยเปิดเกาะมาก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอยู่เกาะลิงตั้งสิบเวลเพราะว่าอ่าเวลหนึ่งถึงเวลสิบฟาร์มมันหายก็เลยมาเปิดคลิปนี้เลยกันเพื่อไม่ให้ช้าจนเกินไปตอนนี้เรามาที่เกาะลิงเพื่อมาฟาร์มต่อและเราก็มุ่งหน้าไปรับ quest กันแล้วก็เลือก quest แรก quest ลิงเจ๊เกียบแน่นอนตามฉบับ Blox fruit เราก็ต้องฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอทีนี้ผมเห็นฟาร์มปุ๊บรู้ว่ามันฟาร์มไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีผลปีศาจสายโลเกียเลยผมก็เลยเดินเล่นสักเต้าสองเต้าและผมก็เลยเห็นเรือของมิงโก้เป็นเรือรูปร่างมิงโก้หรือคล้ายๆโดฟามิงโก้นั่นเองผมก็เลยขึ้นไปปุ๊บหวังจะควบคุมเรือเพื่อไปยิงลิงจะได้ฟาร์มง่ายขึ้นแต่ปรากฏมันโง่มากเลยไร้ประโยชน์ไม่รู้เอาไปทำไมผมก็เลยลงจากเรือแล้วก็ตีลิงเล่นเปียงเปียงเปียงปังเปีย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 งปังปังเปียงเปียงปังผมผมเห็นเขา พี วี พี กันแต่ผมก็ไม่เกรงกลัวอะไรคีต้าบุ๊กหรอไม่เคยเกรงกลัวอยู่แล้วและผมก็ยืนตรงนั้นชิวๆผมก็เลยคิดว่าเอออันตรายผมก็เลยถอยดีกว่าไปตีลิงอีกตัวดีกว่าเพื่อความสบายใจของผมเปียงปังเปียงเปียงปัง เปียงเปียงปังปังผมตีลิงอยู่สักพักจนมาตายหา นั่นแหละแล้วผมก็ได้เจอบังเอิญกับผลปีศาจ ว้าว ผลไฟนั่นเองผมก็เลยไม่คิดจะรอช้าอยู่ใหญ่อะไรกินกินมันซะเลยงำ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  อร่อยเลย ผมก็เลยกลายเป็นสายโลเกอย่างเต็มตัว ผลเมลาเมลาของเอสนั่นเองผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็น เอสมัดอคี แล้วทีนี้บักโนเนมก็ไปฟาร์มต่อ ฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มฟาร์มจนเลเวลยี่สิบแล้วก็ไปตีเกาะลิงหรือบอสนั่นเองแล้วทีนี้ลิงมันไม่เกิดผมก็เลยตีลูกกระจอกมันเล่นพอทีนี้ผมตีลูกกระจอกมันเล่นผมก็เห็นบอส ยังไม่เกิดแต่ผมเห็นหนวดดำมาชาลดีทีผมก็เลยรอกับหนวดดำรอตีลิงแล้วลิงก็เกิดผมก็ตีไปสองหมัดปล่อยหมัดอัคคีเข้าไป แล้วผมก็ตายด้วยน้ำมือหนวดดำพร้อมกับปิงสแหมผมก็เลยได้เวลมายี่สิบสี่เวลหรือสี่เวลนั่นเองผมก็เลยไปฟาร์มต่อจนเลเวลสามสิบเอ็ดเพื่อไปเกาะบากี้ ถามว่าผมรู้ได้ไงหรอ กูเคยเล่นโอเคตามนั้นครับ พอไอโนเนมมาถึงเกาะบากี้ก็รับ quest เลยทันทีพอฟาร์มไปฟาร์มมารู้สึกว่าเกาะนี้มันวุ่นวายเหลือเกินโดนลัดหมดเลยไอโนเนมก็เลยเปลี่ยนเกาะเป็นเกาะอื่นหรือเปลี่ยนเซิร์ฟนั่นเองอ๋อสะดวกขึ้นเยอะเลยแล้วเข้าวงจรฟาร์มเหมือนเดิม ทีนี้ไอโนเนมจะเวลสี่สิบแล้ว ก็เลยฟาร์มต่อ ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มไปเรื่อยๆ จนเขาเลเวลสี่สิบ ระหว่างเลเวลสี่สิบ เขาก็ได้ skill สองของผลไฟมาครอบครองไปที่เรียบร้อย โอ้ โว้วโคตรเท่เขาก็ได้ฟาร์มต่อจนเวลสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าไอโนเนมไม่ทำหาอะไรแต่ฟาร์มอย่างเดียว จนเขาฟาร์มไอตัวกระโปกกระโปกกะลาจนเวลสี่สิบห้าแล้วก็ไปฟาร์มหลังเกาะอีก จนเวลห้าสิบเป็นยังไงกันบ้างกับสองชั่วโมงในแบบ Blox fruit ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับ